สาม เทคนิคที่ยิงแอดให้ได้ประสิทธิภาพที่สุด มีคนทักมาถามตุ๊กตาว่ามีเคล็ดลับอีหยังแด่ในการยิงแอดให้แอดโฆษณาของเฮาได้ประสิทธิภาพที่ดีที่สุด มื้อนี้ตุ๊กตาก็เลยเอาคำถามนี้มาเป็นคลิปวิดีโอให้คนหลายๆคนที่เข้ามาเบิ่งในคลิปได้เอาไปใช้ได้เอาไปเฮ็ดกันเนาะในสิ่งที่ตุ๊กตาเรียนมาและตุ๊กตาเอามาใช้กับตัวเองและมันได้ผลที่สุด สิ่งแรกเลยก็คือการเขียน แน่นอนเนาะว่าก่อนที่เราจะไปยิงแอดยิงโฆษณาเราจะต้องเขียนโพสต์ก่อน เขียนเพื่อขาย เฮาสิเขียนแบบใดเขียนเพื่อขายให้คนหยุดนิ้วเพื่อที่จะอยากอ่าน นี่แหละคือสิ่งที่สำคัญเพราะว่าหลายคนหลายที่ยังบ่เข้าใจเรื่องนี้ หลายคนหลายที่ยังบ่ฮู้ว่าสิเขียนแบบใดให้คนอยากอ่าน ยกตัวอย่างง่ายๆก็คือ ถ้ามื้อนี้เฮาเขียนออกมาแล้วโตของเฮาเอง อยากอ่านสิ่งที่เฮาเขียนบ่ถามตัวเองก็ได้เอาง่ายๆเลย โตเฮาเอง ถ้าโตเฮาเป็นลูกค้าเฮาอยากอ่านโพสต์ที่เฮาเขียนบ่ถ้าโตเฮาตอบว่าบ่อยากอ่าน อย่าเอาโพสต์นั้นไปขายเด็ดขาด อย่าเอาโพสต์นั้นไปยิงเด็ดขาด เพราะว่าหยังเฮาเอาไปยิงคนอื่นก็บ่อยากอ่านคือโตเฮานี่แหละ เอาโตของเฮาเองออกไปอยู่นอกสนาม เอาออกไปอยู่เป็นคนเสพ อย่าฟ้าวเอาตัวเองมาเป็นผู้สร้าง เพราะว่าเฮาเอาตัวเองเป็นผู้เขียนเฮาคิดว่าเป็นของเฮาดีแล้ว เด่นที่สุดแล้วดีที่สุดแล้ว ลองหยุดตรงนี้ไว้ก่อนแล้วเอาตัวเองออกไปอยู่เป็นคนที่เสพ แล้วมาเลื่อนเบิ่งดูว่าโพสต์ที่เฮาเขียนไป มีความน่าอยากอ่านบ่มีสิ่งที่น่าดึงดูดบ่สิ่งที่เฮาเขียนไปมันมี story บ่นี่แหละคือสิ่งที่สำคัญหลายคนหลายที่ตกม้าตายเรื่องนี้ ตุ๊กตาบอกเลยว่าเมื่อก่อนตุ๊กตาก็บ่เข้าใจแล้วก็บ่เป็นเรื่องนี้นะ จนกว่าตุ๊กตาได้มาเรียนรู้ได้มาเรียนอ่านได้มาซอกโพสต์เขียนตุ๊กตาเลยเข้าใจว่า การที่เขียนนี่มันสำคัญปานนี้ที่ว่า และสิ่งที่เขียนเฮ็ดให้คนอยากอ่านคือ story เรื่องราวเราต้องแทรกเรื่องราวต้องแทรกประสบการณ์ของตัวเราเข้าไปนำบ่ให้โพสต์ของเรามันด้านๆมันแห้งๆโพสต์แห้งๆก็คือหยังคือโพสต์ที่เขียนเกี่ยวกับสินค้าหมดเลยราคาเท่านั้นเท่านี้สินค้าดีแบบนั้นแบบนี้ นี่แหละคือโพสต์แห้งๆแล้วหลายคนมักเขียนแบบนี้ เพราะว่ามันเป็นอีหยังที่ง่าย เพราะมันเป็นอีหยังที่คือมันจบอะนะมันไวมันง่ายมันจบแต่ถามว่าจบแบบนั้นง่ายแบบนั้นเขาสามารถสร้างเงินกับสิ่งที่เขาเขียนได้หรือบ่เพราะว่าการเขียนหนึ่งครั้งและการโพสต์ไปขายหนึ่งครั้ง คือหยังเขาเอาไปยิงแอดยิงแอดเป็นหยังเสียเงินให้ Facebook ถ้าแอดของเขาโพสต์ของเขาบ่ดี เป็นจั่งใดเสียเงินให้ Facebook ฟรีๆแม่นหรือบ่แม่นมาต่อข้อที่สองวิธีเฮ็ดให้แอดของเฮาดี คือรูปรูปนี่บ่แม่นว่ารูปงามซื่อจะสามารถเฮ็ดให้คนเบิ่งเฮ็ดให้คนอยากอยากซื้อได้เพราะว่าหยังรู้บ่เจ้าฟังคำนี้ดีๆนะ ความงามมันมีทุกบ่อนทุกที่ถ้ามื้อนี้เจ้ามีรูปงามแล้วเป็นสมัยห้าหกปีที่แล้วแน่นอนของเจ้ามันโดดเด่นแน่นอน เพราะว่าความงามในห้าหกปีที่แล้วมันยังบ่หลาย แต่ตอนนี้ทุกคนเฮ็ดรูปงามได้เอาไปจ้างกราฟิกเอาไปจ้างคนถ่ายรูปเป็นฟิกเฮ็ดให้งามมันก็งามแล้ว แต่ สิ่งที่สำคัญคือเจ้าสิเฮ็ดจั่งใดให้มันงามและเฮ็ดให้มันดึงดูดเฮ็ดให้มันอยากกดเข้ามาเบิ่งเจ้าสิเฮ็ดแบบใดนั่นคือรูปงามและรูปดีถ้าตุ๊กตายกตัวอย่างก็คือสิ่งที่ตุ๊กตามักเฮ็ดนะคือเกาะกระแสตอนนี้มันกระแสแม่นหยังอยู่กระแสมันแม่นหยังอยู่เราต้องเกาะกระแสแล้วเฮ็ดจั่งใดอีกเอารูปที่เรามีรูปที่งามมาบวกกับกระแสแล้วมันจะเกิดเป็นความสนใจเกิดขึ้นถ้าโตเจ้าเข้าใจเจ้าเก็ตกับสิ่งนี้การยิงแอดของเจ้ามันจะเป็นยิงแล้วได้กำไรยิงแล้วบ่ขาดทุนเนาะมาต่อข้อที่สาม เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่ตุ๊กตาเห็นอยู่ลาวเฮ็ดแบบเดียวกันหมดคือสิ่งนี้คือโพสต์ขายอย่างเดียวฮู้หมดเลยว่าสินค้าของเฮาดีแบบใดกินแบบใดงามแบบใดราคาเท่าใดฮู้หมดเลยถ้าตุ๊กตายกตัวอย่างก็คือรู้ทุกเรื่องแต่ยกเว้นเรื่องตัวเองนะคนประมาณนี้เลยฮู้ไปหมดเฮาควรจะฮู้และเฮาควรที่จะเอาไปใช้ให้มันได้เงินฮู้สินค้าของเฮาว่าดีแบบใดงามแบบใดประเสริฐเลิศสีแบบใดแต่บ่ฮู้ความต้องการของลูกค้าว่าลูกค้าเป็นหยังจึงอยากซื้อเครื่องของเจ้าลูกค้าต้องการสินค้าอันนี้ไปซอยอีหยังโรคภัยที่เขาเจ้าเป็นอยู่น่ะลืมตรงนี้ไปแล้วเฮ็ดจั่งใดเกิดขึ้นก็เฮ็ดให้คนที่ขายโพสต์โพสต์ราคาเท่านี้มีโปรโมชั่นแบบนี้ขายแบบนี้ดีแบบนี้แต่ลืมไปว่าลูกค้าของเฮาลูกค้าของเจ้าต้องการแบบใดให้มันเหมาะสมกับร่างกายของลูกค้าต้องการแบบใดงบประมาณแนวใดที่ลูกค้าต้องการแล้วคุณภาพประมาณใดที่ลูกค้าต้องการที่จะไปซอยในสิ่งที่เขาเจ้าต้องการที่จะไปซอยปัญหาที่ลูกค้าเจออยู่ปัญหาที่ลูกค้าเป็นอยู่สินค้าของเฮาไปซอยเขาเจ้าได้แบบใดแด่สิ่งนี้ที่ลูกค้าต้องการสิ่งนี้ที่ลูกค้าอยากรู้แต่คนขายเป็นหยังคนขายบ่ฮู้นี่แหละคือเฮ็ดให้คนตกม้าตายและมีหลายคนหลายถ้าเจ้าเบิ่งคลิปนี้เจ้าต้องไปเปลี่ยนไปปรับไปปรุงตัวเองนะคือโพสต์ขายโพสต์โพสต์มีแต่รูปสินค้าโพสต์โพสต์แต่ลืมอีหยังฮู้บ่ลืมหน้าตัวเองลืมหน้าเฮาลืมว่าเฮาต้องออกมาให้อีหยังต้องออกมาให้ความรู้ต้องออกมาให้บางอย่างกับคนที่เสพสองคนที่อยากจะซื้อถามมื้อนี้คือโตตุกตาเองเข้าไปในช่องนี้เข้าไปในเพจนี้แล้วมีแต่โพสต์สินค้าขายอย่างเดียวโพสต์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 ขายอย่างเดียวแล้วบ่มีอีหยังเลยโพสต์แต่รูปโพสต์แต่รูปสินค้าตุ๊กตาบ่ซื้อเด้ตุ๊กตาบอกตรงว่าตุ๊กตาบ่ซื้อเพราะหยังตุ๊กตาบ่เชื่อใจว่าสินค้าที่เจ้าขายอยู่จะสามารถมาแก้ปัญหาให้ตุ๊กตาได้แท้บ่เงินที่ตุ๊กตาจ่ายไปมันจะสามารถซอยให้ตุ๊กตาแก้ปัญหาที่ตุ๊กตามีอยู่หรือบ่ตุ๊กตาบ่ซื้อกับคนที่ขายแบบนี้เด้ตุ๊กตาจะซื้อกับคนที่ออกมาหน้ากล้องออกมาให้ความรู้และออกมาให้ ອີຫຍັງບາງຢ່າງທີ່ຕຸກຕາຢາກຮູ້ เจ้าต้องไปหาให้ได้ว่าลูกค้าเจ้าต้องอยากຮູ້ຫຍັງ ສິ່ງຫຍັງที่เจ้าเจ้าต้องไปหาให้ได้ว่าลูกค้าเจ้าต้องการหยัง สิ่งใดที่ลูกค้าเจ้าอยากได้ สิ่งใดที่ลูกค้าเจ้าควรจะได้ เจ้าต้องไปหาสิ่งนี้แล้วเพจของเจ้ามันจะโตอย่างยั่งยืน เพจของเจ้ามันจะมีความน่าเชื่อถือเกิดขึ้น แล้วเพจของเจ้ามันจะมีคนติดตามเพิ่มขึ้น คนจะมาซื้อเพิ่มขึ้น ถ้ามื้อนี้เจ้าเฮ็ดสเต็ปที่ตุกตาบอก แล้วมาสเต็ปที่สี่คือการยิงแอด ถ้าเจ้ามีหนึ่งเขียนให้ดีสองรูป รูปงามบ่พอต้องรูปดีนำ รูปดีคือรูปที่เป็นกระแสในตอนนั้น อ่า เห็นไหม อันนี้แบบบอกให้หมดเลยสามเพจเจ้าต้องมีหน้าเจ้า ต้องมีหน้าเจ้าออกมา ความน่าเชื่อถือของเจ้าจะต้องเกิดสี่ถ้ามื้อนี้เจ้ามีทั้งสามอย่างนี้แล้วเจ้าไปยิงแอด ยิงแอดให้คนเห็น การยิงแอดคือแม่นหยังกวดให้คนเข้ามาในเพจเจ้า ต้อมให้คนเข้ามาในเพจเจ้า พอคนเข้ามาในเพจเจ้าปุ๊บ เจ้ามีทั้งสามสิ่งนี้ พอคนเห็นปุ๊บ การปิดการขายมันจะง่ายสำหรับเจ้าโดยปริยาย ง่ายสำหรับเจ้าแบบที่เจ้าบ่ต้องไปตื้อไปง้อไปขอไปถ้าเขาเจ้าจะมอบใจให้เจ้าถ้าหากว่าไผที่มักคลิปนี้และอยากให้ตุกตาซอยเรื่องยิงแอดสามารถทักเข้ามาหาตุกตาได้เนาะสำหรับไผที่เบิ่งคลิปนี้มาขอราคาพิเศษกับตุกตาได้เลย ตุกตามีคอร์สหนึ่งชื่อว่ายิงแอดปังให้ดังด้วยตัวเอง ถ้าไผที่มักและอยากเรียนรู้เพิ่มเติมว่าแต่งรูปแบบใดแล้วยิงแอดแบบใดสามารถทักเข้ามาหาตุกตาได้เลยเนาะสำหรับคลิปนี้ตุกตาตาลาไปก่อนสบายดี